สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนหรือแนะนำพวกเราที่เรียนหลักสูตรการนวดไทยใบประกอบโรคศิลปะ ซึ่งเป็นหลักสูตร 800 ชั่วโมงนะครับ ในเนื้อหาวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงแบบฟอร์มนะครับ การบันทึกผู้ป่วย นะครับ นักศึกษาที่เรียนในปี 2 นะครับของอาจารย์ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเทอม 1 อาจารย์ก็ ต้องการให้นักเรียน ได้มีความรู้ในการที่จะบันทึกเก็บเคสผู้ป่วยต่างๆ นี้ก่อนที่จะบันทึกเก็บเคสเราก็ควรจะมาเรียนรู้ วิธีการบันทึก ข้อมูลของผู้ป่วย ซึ่งการบันทึกข้อมูลนั้นมีความสำคัญมาก ซึ่งจะช่วยให้เราได้เก็บข้อมูลและได้เป็นหลักฐานทางวิชาการที่เราจะ ช่วยบันทึก ข้อมูลผู้ป่วย แล้วเราก็มาพินิจพิเคราะห์วางแผนการรักษา รวมทั้งเป็นเอกสารทางวิชาการที่เป็นที่ยอมรับกันได้ด้วย นั้นในหลักสูตรการนวดไทยนั้น หมอนวดไทยก็จะต้องมีความรู้ในการบันทึกผู้ป่วย ทีนี้เรามาดูแบบฟอร์มที่จันโชว์ขึ้นในนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็จะเขียนว่าแบบบันทึกผู้ป่วย ในแบบบันทึกผู้ป่วยนี้ก็เป็นแบบฟอร์มที่อยู่ในหนังสือของตำราการนวดไทยเล่มหนึ่ง นะครับ ท่านใดที่มีหนังสือนี้ก็ให้ดูประกอบกันนะครับ ซึ่งในแบบฟอร์มนี้ก็จะอยู่ในหน้า 275 นะครับ 275 ถึง 278 ส่วนการอธิบายนะครับ ก็ได้มีการพูดถึง ในเนื้อหาการบันทึกผู้ป่วย ข้อความต่างๆไว้ในหน้า 269 นะครับ 269 จนถึงหน้า 274 ตอนนี้เราก็มาดูกันไปนะครับ อาจารย์ก็จะ ค่อยๆแนะนำแล้วก็ถ้าท่านใดมีหนังสือ ก็อาจจะเปิดดูประกอบกันได้ ว่าสิ่งที่ท่านควรจะบันทึกนั้น มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนที่ 1 นี้การที่เราจะรักษาผู้ป่วยนั้น หลัก ที่เราจะทำให้ได้ข้อมูลผู้ป่วยได้มากที่สุด เราก็ต้องซักประวัติ และก็การตรวจร่างกาย แล้วก็ถึงจะวินิจฉัย ในแบบฟอร์มก็เขียนในวงเล็บกนี้ว่าการซักประวัติและการตรวจวินิจฉัย ก็ให้เขียนนะครับ ท่านอันนี้ชื่อผู้ปฏิบัติการนวดก็หมายถึงตัวนักศึกษานั่นเอง นะท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไร นะวันที่วันเดือน นะอันนี้ก็เพิ่มวันเดือนปีเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ วันเดือนปีเวลาสถานที่ที่ท่านทำการบันทึก รักษาผู้ป่วยนะครับ ก็แบ่งเป็นส่วนที่ 1 เรื่องประวัติส่วนตัวของผู้ป่วยนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นคลินิกก็จะเป็นเรื่องของประวัติทั่วไป นะได้แก่ท่านก็ต้องกรอกชื่อ นะครับของนามสกุลของผู้ป่วย ในนี้ไม่เขียนว่านามสกุลให้เพิ่มให้เขียนเป็นนามสกุลไปด้วยเช่นนายนางสาวหรืออะไรแล้วก็มีนามสกุลไปด้วย อายุนะครับ เลขที่บัตรประชาชนนี้ก็เป็นปัญหามากนะครับในการที่อาจารย์ก็ขออนุโลมไว้บางคนก็อาจจะหวง คนไข้บางคนก็อาจจะไม่ แสดงให้ความร่วมมือในส่วนนี้อาจารย์ก็ขอให้ตัดตรงนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วการนวดเพื่อ ยิ่งถ้าเรายังไม่ได้เป็นแพทย์ เราเป็นนวดร้านนวดเพื่อสุขภาพหรือเราไปเก็บเคสต่างๆเนี่ย ผู้คนก็มัก จะกลัวว่าจะเอาหมายเลขบัตรประชาชนไปทำอะไร ในส่วนนี้ก็เป็นการอนุโลมอาจจะไม่ต้องกรอกนะครับถ้าคนผู้ป่วยหรือ คนไข้คนไหนนะเขาให้ความร่วมมือเขาจะให้กรอกก็ยินดีแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตหรือ รู้สึกว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือส่วนนี้เราก็คงต้องยกเว้นไป นะครับ ทีนี้วันเกิดเดือนวันเดือนปีเกิดนะครับก็กรอกไปว่าเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่พศอะไรนะครับเกิดที่ ตรงนี้คำว่าเกิดที่ก็คือเกิดที่จังหวัด อะไรนั่นเอง นะเกิดหมายถึงว่าเกิดที่จังหวัดอะไร นะจังหวัดไหนนะกรุงเทพเชียงใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ ที่อยู่เลขที่ถนนตรอกซอยตำบลตัวนี้ก็ควรเป็นที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยการที่มีเบอร์โทรศัพท์อันนี้ก็มีข้อดีเวลาที่เรารักษาคนไข้บางคน มีปัญหาเกิดขึ้นฉุกเฉินหรือเราต้องการที่จะติดต่อญาติต่างๆก็ควรจะมีให้เขากรอกโทรศัพท์เอาไว้เพราะบางครั้งมันเกิดความไม่แน่นอนคนไข้บางคนก็เกิดภาวะฉุกเฉินหรืออาจจะมีภาวะเป็นลมอาจนะครับหรือมีภาวะที่ต้องการติดต่อญาติโดยด่วนอันนี้ก็ควรที่ จะเน้นนะครับก็ควรที่จะมีไว้นะครับ ส่วนเชื้อชาติสัญชาติไทยก็กรอกไปสัญชาติยกตัวอย่างเช่นเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธตรงนี้ ความเชื่ออันนี้ก็แล้วแต่จะกรอกให้หรือไม่ก็ได้ การศึกษา ในการศึกษาก็เราสามารถก็แบ่งเป็น3ระดับนะครับหนังสือก็แบ่งอาจจะบอกว่าเป็นการศึกษาน้อยน้อยกว่าการศึกระดับการศึกษาน้อยก็คือที่น้อยกว่าระดับมัธยมศึกษา หรือการศึกษาปานกลางมัธยมศึกษาถึงปริญญา หรือการศึกษาสูงก็คือสูง นะครับ ก็คือสูงกว่าปริญญาขึ้นไปอันนี้ก็เป็นอันเก็บข้อมูลคร่าวๆอาชีพนะอาชีพรับจ้างอาชีพรับราชการอาชีพส่วนตัวอะไรก็ว่าไปสถานที่ทำงานอะไรถ้าได้ข้อมูลก็ยิ่งดี ลักษณะงานตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ลักษณะงานนะฮะ ก็แบ่งออกเป็นการใช้แรงงานในกาย นะครับเพื่อเป็นการที่จะให้รู้ว่า เขาใช้แรงงานลักษณะไหน เราก็แบ่งเป็นสภาพการทำงานนะครับการใช้แรงงานในกายแบ่งเป็น3ระดับนั่นเองหรือลักษณะงาน นะฮะก็คือใช้แรงกายมากเช่นชาวไร่ชาวนาชาวสวนกรรมกรต่างๆเหล่านี้ นะครับหรือ อาจจะปานกลางคือระดับหัวหน้าผู้จัดการไปหรืออาจจะเป็นระดับน้อยก็คือสูงกว่าระดับผู้จัดการ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆแต่ถ้าให้ดีก็คืออาจจะบอกลักษณะงานที่เขาทำว่าเขาทำลักษณะยังไงยืนเดินนั่งนอนเยอะ รายได้ นะบางคนก็ในข้อนี้อาจารย์ก็เข้าใจว่า อาจจะเป็น ถ้าได้ข้อมูลก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ เพราะการถามถึงรายได้นั้น ในทางปฏิบัติแล้วเป็นสิ่งที่ยากนะอาจารย์ก็ คงจะไม่ซีเรียสตรงนี้นะคนเราอาจจะไม่ต้องถามก็ได้นะครับเพราะถึงถามไปมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มากนัก แล้วก็หลายๆคนก็ นะคนไข้หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยเราคงต้องระวัดระวังมารยาทตรงส่วนนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงส่วนคำว่ารายได้อาจารย์ไม่ซีเรียสนะครับ ก็คงไม่ต้องกรอกไปก็ได้ นะครับ ส่วนการสมรสอันนี้ก็มีผลนะครับว่าโสดคู่ม่ายหย่าร้างแยกหรือมีบุตรอันนี้ก็อาจจะสัมภาษณ์ได้ นะครับพฤติกรรมต่างๆนะครับพฤติกรรมต่างๆก็ควรจะนึกถึงอาหารการกิน นะอาหารการกิน นะครับอาหารซึ่งเราก็แบ่งออกกว้างๆอาจจะกินพวกกลุ่มที่1เป็นเนื้อปลานมไข่กลุ่มที่2มังสวิรัติ หรืออื่นๆอันนี้ก็เป็นการบันทึก นะครับอาหาร การออกกำลังกายก็แบ่งเป็นน้อยปานกลางมากส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น3ระดับ นะครับ การแบ่งระดับน้อยก็คือ น้อยกว่าสัปดาห์ละ1ครั้งอันนี้การออกกำลังกายเช่นไปวิ่งออกจ็อกกิ้งเอ็กซ์ไซส์ถ้าปานกลางก็คือสัปดาห์ละ 1-3 ครั้ง นะครับหรือมากก็สัปดาห์ละ3ครั้ง ก็อาจจะถามเขาว่าได้ออกกำลังกายอะไรบ้างไหมถ้าไม่ออกก็ขีดไปหรือถ้าออกก็เป็นระดับน้อยมากปานกลางหรือมาก ส่วนการพักผ่อนนะครับก็แบ่งเป็น3ระดับเช่นเดียวกันก็คือน้อยปานกลาง หรือมาก นะครับ น้อยก็คือ คืนละ เป็นการน้อยกว่าคืนละ6ชั่วโมงถ้าเป็นการพักผ่อนน้อยเนี่ย ถ้าเป็นหรือนอนกลางคืนปานกลางก็ 6-8 ชั่วโมง ถ้า พักผ่อนมากก็คือมากกว่า8ชั่วโมง อันนี้ก็ดูหนังสือในหน้า270ประกอบไปด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจ นะครับการขับถ่าย ก็คือการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะเหงื่อเสมหะ นะครับ ในที่นี้ก็ควรจะพูดอาจจะแยกออกเป็นการขับถ่ายปัสสาวะกับอุจจาระเป็นส่วนใหญ่ นะครับว่า วันละกี่ครั้งนะครับอาจจะแยกออกไปก็ได้ ส่วนเพศสัมพันธ์ นะในข้อนี้จันก็ ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่จำ ข้อนี้จันขอแนะนำว่าไม่จำเป็นต้อง เขียนหรือเติมลงไปหรือถามเขา เพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวและความลับแต่ในหนังสือเขียนไว้ในตำราเราเขียนไว้จันไม่เห็นด้วยในทางปฏิบัติ ยกเว้นในกรณีที่เขา ต้องการบอกเราหรือเขาต้องการมาปรึกษาในกรณีที่เราเป็นแพทย์แล้วเขามีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับการปวดในร่างกายที่อาจจะสัมพันธ์กับการทางเพศสัมพันธ์ ก็ค่อยให้ข้อมูลในทางปฏิบัติแล้วถ้าเป็นความรู้สึกเราแล้วก็เป็นใครมาถามเรื่องนี้ก็คงจะตอบได้ยากแล้วก็ไม่อยากจะตอบและอาจจะเสียความรู้สึกไปด้วยเพราะฉะนั้นในข้อเพศสัมพันธ์นี้ เราอาจจะขีดว่างไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ส่วนประวัติการเจ็บป่วยในอดีตนะครับ ก็หมายถึงว่าเขาเคยเจ็บป่วยอะไรมาบ้าง นะครับในแบบฟอร์มนี้ค่อนข้าง จะผิดรูปแบบของการปฏิบัติทั่วไปถ้าเป็นทั่วๆไปแล้วเขาจะถามอาการสำคัญก่อนแล้วก็อาการปัจจุบันแต่ในข้อนี้จะถามประวัติอดีตเลย ซึ่งมันข้ามความรู้สึกไปเพราะเวลาที่คนไข้มาก็มักจะต้องการรักษาในสิ่งที่ตนรักษาและต้องการบอกในสิ่งที่ตนเป็นอันนั้นเป็นอาการสำคัญและประวัติปัจจุบันแต่ในข้อนี้ให้ถามประวัติ เจ็บป่วยก่อนเพราะฉะนั้นจะกลับกันความรู้สึก ในประวัติการเจ็บป่วยในอดีตหมายถึงว่าเคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนก่อนที่จะมีอาการในปัจจุบันนะครับ โรคหรืออาการที่ไม่สุขสบายประจำตัว นะครับเคยปวดหลังปวดหัวปวดไหล่นะเคยเป็นมาก่อนเป็นไมเกรนความดันสูงหรืออะไรต่างๆนี้ก็สามารถเติมลงไปได้ ถามลงไปนะครับ การรักษาหรือยาที่ใช้อยู่หมายถึงว่าเป็นการรักษาหรือใช้ยารักษาอะไรบ้างในอาการตรงที่สัมพันธ์กับข้อ 2.1 นะครับ หรือเคยได้รับการผ่าตัดอุบัติเหตุที่เคยได้รับการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุนั้นอะไรบ้าง ก็อาจจะบอกว่าเคยอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มเมื่อ3ปีก่อนนะครับหรือเคยผ่าตัด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็อาจเมื่อ2ปีที่แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลในอดีตซึ่งอาจจะ มีประโยชน์ว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ทำให้เกิดอาการในปัจจุบันก็ได้นะครับ ความพิการหรือความไม่สมประกอบที่หลงเหลืออยู่ นะครับก็อาจจะถามคนไข้หรือสังเกตจากคนไข้ว่าเขา มีความพิการหรือผิดปกติไหมหลังจากที่ได้รักษาหรือผ่าตัดหรืออุบัติเหตุครั้งที่แล้วนะเป็นข้อมูลของในอดีต นั้นๆนะครับ และที่สำคัญ 2.5 ก็คือการมีประจำเดือนหรือโลหิตฤดูนั่นเอง <coughs> ว่ามีประจำเดือนมาปกติหรือไม่นะครับเคยผิดปกติหรือไม่อย่างไร ต่อมลูกส่วนผู้ชายก็พูดถึงต่อมลูกหมากก็ได้ในคนที่วัย5 60 50 ปีขึ้นไปก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อต่อมลูกหมากโตมีภาวะต่อมลูกหมากโตก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแต่จริงๆแล้วก็ในต่อมลูกหมากโตนี่น่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในส่วนอดีตในปัจจุบัน นะโดยเพราะมักจะมีผล นะ ในผลในปัจจุบัน ส่วนโรคหรืออาการทางกรรมพันธุ์ในครอบครัว นะบางคนอาจจะมีโรคเบาหวานความดันสูง หรือเป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์ต่างๆก็อาจจะมีภาวะที่สืบทอดกันมาได้เหมือนกัน การแพ้ยาอาหารหรือข้อควรระวังต่างๆอันนี้ก็ต้องถามนะครับ นี่ครับปัจจุบันมาอยู่ในข้อที่3ประวัติการเจ็บป่วยนะครับโทษทีครับเจ็บปวดโอเคเจ็บปวดปัจจุบันจริงๆต้องน่าจะใช้คำว่าเจ็บป่วย นะครับ ก็คืออาการสำคัญที่มารับบริการ คำว่าอาการสำคัญอย่าลืมนะครับว่า จะต้อง เป็นอาการที่คนไข้ นะครับ ต้องการ อยากมาหาหมอหรืออยากมาหารับมาให้เรา บริการรักษาเขานะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นปวดหลังมา3วัน จะต้องมีจำนวนวันด้วยนะครับจำนวนเวลากำหนดด้วย เพราะระยะเวลานั้นจะเป็นตัวบ่งบอกถึง ระดับความรุนแรงของโรคบางคนบอกว่าเนี่ยเพิ่งปวดหลังมา1วัน นะฮะปวดมากเลยหรือบางคนอาจจะปวดเรื้อรังมา6เดือน ปวดมา6เดือนหรือปี2ปีเป็นหาย อันนี้ก็เป็นมีผลต่อการที่เราจะทำนายโรคได้ด้วยว่าโรคนี้จะรักษาง่ายหรือยาก ในบางคนที่เพิ่งเป็นมา1วันนั้นโอกาสการหายหรือการที่เราถ้าเรารักษาได้ถูกจุดถูกตำแหน่งก็จะรักษาได้ง่ายหรืออาจจะทำให้หายเร็วขึ้นแต่ถ้าคนเป็นเรื้อรังหรือดูซักประวัติไปแล้วมีการไปหาหมอทัวร์คลินิกไปเรื่อยก็อาจ จะทำให้เราคิดว่าอาการหรือโรคนี้ค่อนข้างต้องใช้เวลา นะครับเพราะบางคนก็จะหาหมอเปลี่ยนหมอไปเรื่อย นะครับก็แล้วโรคก็ยังไม่หายสักที นะครับหรืออาจจะมีอาการอื่นๆแทรกซ้อนได้ไหมเช่นมีอาการชาอ่อนแรง นะครับหรือมีอาการ มีอาการปวดท้องจุกเสียดอะไรร่วมด้วยคือมีอาการที่ประกอบคืออาการสำคัญเป็นอาการหลักก็ส่วนใหญ่ก็มีสัก 2-3 อาการนะเช่นมีอาการปวดหลังชาขาอ่อนแรงอย่างเงี้ยแล้วเป็นมานานเท่าไหร่ นะแล้วก็มีการบันทึกน้ำหนัก ว่ากี่กิโลกรัมจริงๆน้ำหนักตรงนี้น่าจะไปอยู่ในส่วนของประวัติของตอนข้อ 1 เลยนะครับ ประวัติความส่วนสูงความดันโลหิต ถ้าไม่มี ตรงนี้เราควรจะ เอาโทษทีตรงนี้ไม่อันนี้เป็นข้อมูลที่ต้องบันทึกนะครับซึ่ง เราจะต้องอาจจะต้องที่สถานที่บริการของเราเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่วัดส่วนสูงและที่สำคัญเดี๋ยวนี้ในแพทย์แผนไทยเราก็สามารถมีเครื่องวัดความดันโลหิตได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็สามารถเพราะฉะนั้นหมอนวดก็ต้องเรียนรู้การใช้เครื่อง เราต่างๆเหล่านี้ นะอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ประกอบด้วยนะครับ อันนี้ชีพจรก็ต้องจับให้เป็นนะครับกี่ครั้งต่อนาทีอัตราการหายใจเป็นยังไงอุณหภูมินะครับอาจจะมีประหลอดวัดหรืออาจจะใช้มือสัมผัส นะครับส่วน การบันทึกประวัติในตอนที่ 1 ตอนนี้อาจารย์ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาต่อกันในตอนที่ 2 เรื่องการบันทึกผู้ป่วย